สวัสดีครับวันนี้ครับมารีวิวนะครับผมกับรถ Tiger D4D นะครับผมนะครับรถ 300,000 กว่าโลละ 380,000 แล้วนะครับผมนะครับลูกค้านะครับมา ถอดกล่องดันรางนะครับผมที่ลูกค้าเขาใส่มานานแล้วนะครับถอดแล้วมาเปลี่ยนมาเป็นดันรางตัว v.3 ปลั๊กตรงรุ่นของเรานะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูภายนอกกันครับผม นะครับภายนอกก็เป็นรถเดิมๆนะครับผมนะฮะรถวิ่งเยอะละ 380,000 แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองวิ่งแบบปิดกล่องให้ดูก่อนว่าของเดิมเนี่ยอืดขนาดไหนนะครับผม ตอนนี้ปิดกล่องนะครับเดี๋ยวลองออกตัวให้ดู นะครับออกตัวเลย ลองสัก 2-3 เกียร์นะครับ อันนี้กดคันเร่งสุดนะครับผม เกียร์2ครับ อันนี้คือเหยียบคันเร่งมิดเลยนะครับ เกียร์3ครับ ไม่ได้เลี้ยงคันเร่งนะกดสุดนะครับผม กดคันเร่งสุด โอเคครับเหยียบสุดฤทธิ์ครับผม เต็มที่ครับ โอเคครับแค่นี้ครับผม 2-3 เกียร์พอนะครับ รถเดิมๆครับค่อนข้างจะอืดมากนะครับผม เดี๋ยวมาดูตอนเปิดกล่องกันนะครับ ตอนนี้เปิดกล่องแล้วนะครับผมนะครับเปิดกล่องแล้วไฟแดงติดแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกตัวกันหน่อยกันใหม่ ลองดูแค่3เกียร์ก็พอนะครับผมว่าเป็นยังไง กดครับ เกียร์2ครับ เกียร์3ครับ เกียร์4ครับ โอเคนะครับผมแค่นี้เองนะครับลองแค่นี้พอนะครับผม แตกต่างเห็นได้ชัดครับเปิดกล่องแล้ววิ่งดีมากนะครับผมรถเดิมเหยียบไม่ออกจริงๆนะครับผมถ้าสนใจดันรางปลั๊กรุ่นติดต่อ 0959054389 นะครับผม ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ